ลงทุนแล้วเป็น partner กับบริษัท Unilever ด้วยเงินสักกี่ล้านเนี่ย สักกี่ล้านเนี่ยคะบริษัทใหญ่ขนาดนี้ ถ้าท่านจะเป็น partner เขาเหมือนเซ็นสัญญาบริษัทอะท่านว่าบริษัทต้องแบบคิดค่าเซ็นสัญญาแพงไหม
แพง
แพง แต่ Unilever บอกว่าเราสามารถเริ่มต้นเป็น partner กับบริษัท Unilever ด้วยเงิน หกร้อย บาท นะคะ ท่านว่าถูกหรือแพงหกร้อย บาท ถูกไหมถูกมากนะ เซ็นสัญญากับบริษัท หกร้อย บาท ท่านได้สิทธิ์ทุกอย่างจากบริษัท Unilever เป็นเหมือนเขาเป็น partner กับบริษัท Unilever ด้วยเงิน หกร้อย บาท บางคนบอก หกร้อย บาทเยอะอะคุณหยก ยกตัวอย่างนะคะ จะว่าเยอะก็เยอะ จะว่าน้อยก็น้อย ถามผู้หญิงในห้องนี้ค่ะ มีคนผู้หญิงในห้องนี้มีกระเป๋าที่ซื้อแล้วราคาเกิน หกร้อย เราไม่ได้ใช้ไหมคะ
มี
แล้วมันทำให้เรารวยไหม
ไม่
ไม่ จริงไหมคะ จริงไหมคะ เวลาเจอแฟนก็แอบกระเป๋าไว้ในท้ายรถแล้วก็บอกแฟนว่าซื้อมานานแล้วไม่เคยสนใจเราหรอก จริงไหมคะ แต่จริงๆซื้อมาไม่รู้กี่ใบแล้วใช่ไหมคะ เสื้อผ้าซื้อแล้วไม่ใช้เยอะไหมคะ เยอะมาก แต่มันทำให้เรารวยไหมคะ ก็ไม่ จริงไหมคะ ผู้ชายกับผู้ชาย คุณผู้ชายนะคะ เคยถามจริงๆนะคะ เคยเอาเงินหกร้อยบาทไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนไหมคะ เคยใช่ไหมคะ แล้วได้อะไรไหมคะ ไม่ได้จริงไหมคะ เมา เมาจริงค่ะ เมา เมาจริงนะคะ แต่ถ้าเงินหกร้อยบาทนั้นเปลี่ยนเป็นเงินหกล้านบาทภายในสามปี ถามทุกท่านในห้องนี้เอาไหมคะ ถ้าใครเอายกมือค่ะ ใครเอา อ่า ใครตั้งเป้าก็ได้ไปค่ะ ใครไม่ตั้งเป้าก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ธุรกิจใครคะ ธุรกิจเรา อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ